بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทใหม่ในวันนี้มีหัวข้อว่าบาบุดดะลีนอะลาอันนะฮุบบันอันซอรมินัลอีมานนั่นก็คือบทที่ว่าด้วยเรื่องของหลักฐาน หลักฐานที่บอกว่าการรักชาวอันซอรนั้นคือส่วนหนึ่งของการมีอีหม่านของเรานะครับมีหะดีษด้วยกันสองบท มีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อายะตุลอีมานิฮุบบุนอันซอรนะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์นะครับสัญญาณของการมีอีหม่านของคนเรานั้นน่ะนั่นก็คือการที่เขาจะต้องรักชาวอันซอร ชาวอันซอรหมายถึงซอฮาบะห์นะครับซอฮาบะห์ที่เป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นครมะดีนะห์อยู่แต่เดิมนะครับ วะอายะตุนนิฟากิบุกดุนอันซอรนะครับและสัญลักษณ์นะครับหรือสัญญาณที่บอกถึงความกลับกลอกนะครับหรือการเป็นนิฟากนั่นนะก็คือการเกลียดชังชาวอันซอรหรือซอฮาบะห์ที่เป็นคนนครมะดีนะห์แต่เดิมนะครับ หะดีษบทที่สองมีรายงานจากท่านบะรอบินอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันอันซอรุลายุฮิบบุฮุมอิลลามุมินท่านรอซูลบอกว่าชาวอันซอรนั้นคือซอฮาบะห์ชาวนครมะดีนะห์นั้นจะไม่มีผู้ใดรักชาวอันซอรนอกเสียจากว่าคนเหล่านั้นคือผู้ที่มีอีมานแปลว่าคนที่มีอีมานนั้นเขาจะรักชาวอันซอรนะครับวะลายุบกิดุฮุมอิลลามุนาฟิกและจะไม่มีผู้ใดที่เกลียดชังชาวอันซอรเว้นเสียแต่ว่าคนคนนั้นจะเป็นมุนาฟิกจะเป็นคนที่กลับกลอกฟะมันอะฮับบะฮุมอะฮับบะฮุลลอฮ์และผู้ใดก็ตามที่เขารักชาวอันซอร การรักชาวอันซอรจะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขา นะครับวะมันอับฆอดะฮุมอับฆอดะฮุลลอฮ์และผู้ใดก็ตามที่เขาเกลียดชังชาวอันซอรนั่นน่ะจะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกลียดชังคนคนนั้นด้วยเช่นกัน ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับหะดีษสองบทนี้เป็นหะดีษที่สำคัญและบอกให้พวกเรารู้ถึงหลักความเชื่อมั่นหรืออะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่เราทุกคนจะต้องมีต่อบรรดาซอฮาบะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นชาวอันซอรนะครับและท่านพี่น้องเป็นที่ทราบกันดีว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงชมเชยบรรดาซอฮาบะห์นะครับหะดีษสองบทเนี่ยเป็นหะดีษที่บอกถึงความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์โดยรวมนะครับเป็นหะดีษที่บอกบอกถึงความความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์โดยรวมและบอกถึงความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นชาวอันซอรโดยเฉพาะนะครับนี่เป็นหลักฐานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงชมเชยบรรดาซอฮาบะห์ไว้ในคัมภีร์เตารอตในคัมภีร์อินญีลนะครับก่อนที่พระองค์จะทรงประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยพระองค์ได้บอกบอกถึงคุณลักษณะของซอฮาบะห์ที่จะอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและชมเชยบรรดาคนเหล่านั้นนะครับพออัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมา พระองค์ก็ยังทรงชมเชยบรรดาซอฮาบะห์ไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานอีกนะครับและซอฮาบะห์คือใครพี่น้องซอฮาบะห์คือบรรดาคนที่เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นแล้วก็ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็สิ้นชีวิตในสภาพที่เป็นมุสลิมนะครับสิ้นชีวิตในสภาพที่เป็นมุสลิมนะครับฉะนั้นนี่คือความคำจำกัดความของคำว่าของคนที่เรียกว่าซอฮาบะห์หรือถูกเรียกว่าซอฮาบะห์ ประการที่สองหะดีษบทนี้นะครับสองบทนี้เป็นหะดีษที่บ่งบอกถึงความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์ชาวอันซอรนะครับที่เป็นคนนครมะดีนะห์แต่เดิมเนี่ยเป็นการเฉพาะเพราะชาวอันซอรนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเป็นคนที่คอยช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่คอยเป็นผู้ที่คอยปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ที่พักแก่ท่านรอซูลใช่ไหมและบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นชาวมุฮาจิรีนใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้เองชาวอันซอรจึงถูกเรียกว่าชาวอันซอรฮะคนที่อยู่ที่นครมะดีนะห์จึงถูกเรียกว่าชาวอันซอรเพราะอะไรเพราะซอฮาบะห์ที่อพยพจากนครมักกะฮ์มายังนครมะดีนะห์เนี่ยถูกเรียกว่าชาวมุฮาจิรีนพวกเขาคือคนที่อพยพมาแต่พอมาถึงนครมะดีนะห์แล้วเนี่ยด้วยกับการที่คนที่อาศัยอยู่ที่นครมะดีนะห์ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับมีเงินก็แบ่งให้มีบ้านก็แบ่งให้มีทรัพย์ก็แบ่งให้มีหน้าที่การงานก็แบ่งให้ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ซอฮาบะห์ที่อยู่ที่นครมะดีนะห์เนี่ยถูกเรียกว่าชาวอันซอรใช่ไหมครับเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือนะครับ ฉะนั้นนี่คือความประเสริฐของบรรดาคนเหล่านั้นประการที่สามหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ตอกย้ำสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้ใช่ไหมครับและเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในหะดีษก่อนหน้านี้แล้วว่าเรานั้นการอีหม่านของเรานั้นเราจะได้รับการอีหม่านที่หอมหวานนั้นจนกว่าว่าเราจะรักอัลลอฮ์และรอซูลเหนือสิ่งอื่นใด ใช่ไหมครับและเราอย่าได้รักผู้ใดนอกจากรักในหนทางของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ใช่ไหมครับและบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้แหละเป็นบรรดาซอฮาบะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชมเชยพวกท่านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวถึงพวกท่านทั้งในคัมภีร์เตารอตอินญีลและอัลกุรอานและเลือกให้เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์เหล่านี้แหละที่เป็นผู้ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือปกป้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์และและรอซูลของพระองค์รักบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้ฉะนั้นการที่เรารักบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้แหละจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงการมีอีหม่านที่สมบูรณ์ของเรา จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความหอมหวานของการมีอีหม่านใช่ไหมครับ และ โดยเหตุนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านรอซูลได้กล่าวบอกว่าฟะวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิดังนั้นฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราอันนานาซันซะลากูชิอบันหากว่าผู้คนทั่วไปเนี่ย จะเลือกเดินสักหนทางหนึ่งเนี่ย วะซะละกะติลอันซอรุชิอบันในขณะเดียวกันนั้นชาวอันซอรจะเลือกเดินอีกทางหนึ่งละซะลักตุชิอบันอันซอรฉันคือท่านรอซูลเนี่ยจะเลือกเดินตามทางเดียวกับชาวอันซอรบอกให้รู้ถึงความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์ชาวอันซอรนั่นเองประการที่สี่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนั่นก็คืออันตรายอันตรายความเลวร้ายของการเกลียดชังบรรดาซอฮาบะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกลียดชังชาวอันซอรนะครับเพราะนั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่จะนำมาซึ่งความความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับนั่นเป็นสัญลักษณ์ของการนิฟากหรือการกลับกลอกของพวกมุนาฟิกีนฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องอันตรายสำหรับคนที่เกลียดชังบรรดาซอฮาบะห์เกลียดชังชาวอันซอรนั่นเองจะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วคนคนนั้นแต่ถ้าหากว่าเรารักบรรดาซอฮาบะห์ล่ะ หากว่าเรารักบรรดาชาวอันซอรล่ะนั่นจะเป็นอิบาดะห์นั่นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราและจะทำให้เรานั้นมีอีมานที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดเมตตาพวกเราให้พวกเรานั้นมีความรักที่บริสุทธิ์ที่ถูกต้องที่สมบูรณ์ที่มีต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและให้การงานนี้เป็นการงานที่จะทำให้เรานั้นได้รับความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้รับกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม